ทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์จะมี น้ำสกัด ผลไม้สด ไม่มีน้ำตาลเพราะว่า ใช้น้ำตาลจากผลไม้ก็หวานพอแล้ว วันนี้ กระบุงนี้จะเป็นน้ำมะม่วงนะคะ เอามาถ่ายภาพให้ดูสวยมะม่วง มะม่วง สวยๆกับต้นไม้เขียวๆ เข้ากันเนาะ